ไม่เอาขึ้นมาตีบนนี้ ปีพาดใหม่ระวังนะ
ใช่
ใช่ ปีพาดเก่าเคลียร์เรื่องเมียหลวงทะเลาะกับเมียน้อยอยู่ ยังเคลียร์ไม่เสร็จ
มึงก็ไปรู้เรื่องชาวบ้านชาวช่องเขานักนะชีวิตอะ
โอ้ยอย่าว่าแต่เรื่องเขาเลยเรื่องมึงกูก็รู้
อ้าว
มึงรู้อะไร
อ้าว
มึงรู้อะไรมึงพูดอะ
โธ่เรื่องมึงกูได้รู้คนแรกกูจะบอกให้
หรือว่า
รู้แหม สามสี่ปีกูรู้ก่อนใครเขาเลย
โอ้โห
แต่กูแค่ไม่พูดอยู่ที่ปากกูจะพูดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โธ่ โธ่
หยุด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 
แล้วกูก็รู้ด้วยว่าเลิกวันงานแต่งวันไหนกูก็รู้
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
อยู่ที่ว่า
ชีวิต
ดูเลิกกันซะแล้ว
กูจะพูดหรือเปล่า
โอ้ชีวิตไอ้เติ้ง ไอ้เติ้ง
อะไร ไม่เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่เดี๋ยวแค่
โอ้โห
ไม่ แค่เลิกแต่งหน้านี่ทำไมต้องกรี๊ดขนาดนั้นเลย
อ๋อแต่งหน้า
เออกรี๊ดอะไรวะ
โลกแต่งหน้า มึงอะสารแหน่เรื่องของกูดูตัวสตีนกูให้จนได้ละมึงอะแต่ก่อน
นี่ แม่ลิซ่าเอ้ย
โอ้โห
<laughs> เออ
เธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ยมีแฟนหรือยัง
เราไม่หาพูดไปนะ
ท่านอาจจะสงสัยว่าอะไรน้องเอ่อนุ่นไปถ่ายแบบเป็นลิซ่ามานะครับแต่ท่าน
ครับ
เออ
ที่ท่านเห็นตอนนี้คือลิซซี่นะครับ
เออ
เต็มชื่อเต็มๆก็คือ
ไอ้เวง
ลิซซี่ดวงนั่นเอง
<laughs>
มีนามสกุลให้ นี่
มันคือมันสารแม่งเสือกแม่งชีวิตจะกระเทบแม่งให้กระเลงไป ไม่ใช่ไหมกระติก
อ่ะคุณ พอดีว่าผมเห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้าอยากจะรู้ว่าข้างหลังกับข้างหน้าจะสกปรกพอกันไหม
โอ้โห
โอ้โห
หันหน้ามาคุยกับฉันหน่อย
แม่ง มึงว่ากูสกปรกกูอยู่ใกล้มึงก็เหม็นหมาขี้เลือนเหมือนกันนั่นแหละ ไปมึงไปมึงไปล้างขี้เลือนออกจากร่างกายมึงออกไป
ต่อปากต่อคำ
ทำไม
มึงเนี่ยพอกูพูดอย่างนี้ก็เถียงอย่างนั้น
กูจะเถียงเหรอไป
เถียงคำไม่ตกฟาก
ตกว่ากูขาหลุดไหม
เถียงไปน้ำคุณคุณ
น้ำใสเห็นตูดกูไหม ไอ้
คิดว่าซ่าฮะ
ซ่าไม่ซ่ากินโคลาไม่ต้องไม่ต้องจ่ายตังค์
โอ้ยไม่จ่ายตังค์ซะด้วย
มึงคิดว่ามึงเก๋าเหรอ
เกาไม่เกากินก็เหล่ากูไม่ใส่ถุงงอกไม่
โอ้ย
มึงคิดว่ามึงเปรี้ยวไง
เปรี้ยวไม่เปรี้ยว มึงดมจักรแลไหม
อ้าว
อ้าวโอ้ยโอ้ย
แม่งไปทางนั้นเฉยเลยครับ
อะไรเนี่ย
อ้าวหันมาหันมาให้เห็นหน้าหน่อย
โอ้ยรำคาญไปรำคาญไอ้นี่
ได้ไหม
ไอ้หยึงเนี่ย
กูก็รำคาญ
เว้ยรำคาญมึงกันนั่นแหละ
กูไม่ได้รำคาญกูรำคาญแว่นกูเนี่ย หันมาอ๋อให้เห็นหน้านี่นี่เป็นบุญตา
ได้เดี๋ยวกูหันไปเลยแบบวันนี้ไม่ต้องนับ
จริงเหรอ
จริง
ไม่ต้องนะหันหลังชนกันพอ
เออ
พอพอพอไม่ต้องนับพอ พอตัวพอปรุงหันมา โบ๊ะหันมาโบ๊ะเลย
เออ
เออเอา เอาอย่างนะหันมาโบ๊ะเลยนะ
เออ เออ
เนื้อเอาเปิงรั่ว ไป อ่าไหนอ่ะ
อ้าว มึงไปไหนล่ะนั่นน่ะ
เอ้ามึงไม่หันมาแล้ว
โอ้ย มึงก็หันให้มึงก็วิ่งไปไหนล่ะ
เอา
กับมึงผิดฝั่งอ่ะเอาไหม
โอ้ยชีวิตนี่
เอาลวกปะ
ปึ๊บ
ไป อ่าไหนอ่ะ
อ่ะแล้วเพื่อนมึงไปไหนมันจะวิ่งทำไมกูจะให้มันเห็นแล้วเนี่ย
เอ้ย
ไหนบอกหันหน้าให้อะไรมึงหลอกกูปะเนี่ย
พี่
อ่ะมึงก็เอาดีๆสิมึงไม่ทีนี้มันไม่เห็นกันแล้วน่ะ
เอาเอาแล้ว
หายแล้วพี่
ปะ
พี่เติ้ล
หนึ่ง สองสามไป
พี่เติ้ล
ซ้ำ
พี่เติ้ล
เอา
โอ้ยโอ้หมอแพ้
โอ้โห